อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่ากระดิ่งของซันเป็ดนะครับ เป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณเตือนภัยหรือว่าเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณนะครับผม ตัวนี้จะใช้สำหรับติดตั้งภายนอกหรือว่าภายในอาคารก็ได้นะครับ ก็จะมีขนาดตั้งแต่ สาม นิ้ว สี่ นิ้ว แล้วก็ หก นิ้ว แล้วก็ แปด นิ้วนะครับผม ก็จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม สำหรับการติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะต่อผ่านสวิตช์นะครับผม หรือว่าเราจะต่อแบบต่อตรงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสวิตช์ตัวธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใช้คู่กับเซนเซอร์ก็ได้นะครับตัวนี้ การเข้าสายนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเข้าลายและนิวตันรวมได้เลยนะครับตัวนี้ ก็คือไม่ต้องแยกกันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลายข้างหนึ่งแล้วก็นิวตันข้างหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเราต่อผ่านสวิตช์นะครับ ด้านที่เป็นลายนะครับ หรือว่าด้านที่มีไฟ ตัวนี้เราจะก็คือใส่สวิตช์ขั้นกลางนะครับ เพื่อทำการเปิดปิดได้นะครับผม แล้วก็เมื่อต่อเสร็จก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เรานำไปติดยึดติดกับผนังนะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกระดิ่งของซันเป็ด